ค่ะใกล้แล้วค่ะ
ครับวันนี้ก็มาบวงสรวงนะครับธี่หยด3ใกล้แล้วครับอีกไม่ถึงเดือนนะฮะทุกคนก็จะได้ดูกันแล้วผมเองก็ตื่นเต้นเห็น trailer ล่าสุดไปก็รู้สึกว่าแบบ อยากเห็นแบบอยากเห็นมันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะภาคนี้มันจะสยองขวัญขนาดไหน
คือ ภาคนี้ครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ด้วยการทำงานครับมันหนักขึ้นมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าโอเค มันดีที่ในฐานะนักแสดงเองเนี่ยรู้สึกว่ามันยากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องราวของตัวละครหรือว่าเรื่องการเดินทางการผจญภัยของการไปตามหายี่อะไรเงี้ยครับเลยแม้กระทั่ง บทบาทของน้องยี่เองในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆรับบทหนักมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ไอ้พวก sequence ตรงนี้มันทำให้หนังมันเกิดความน่าสนใจแล้วก็มันมีความสนุกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นความตั้งใจจริงๆที่หลังจากเราทำธี่หยดภาค2ไปเนี่ยภาค3เนี่ยทางพี่ต้อมพี่ปั๊บเองเนี่ยตั้งใจว่าอยากให้มันมีความ น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมความหลอนหนักกว่าเดิมให้คนดูรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
ติดตาติดใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
แต่ว่ามันทุกอย่างเต็มหมดทั้งผีทั้งบูทั้งอะไรเต็มทุกอย่าง
คือใส่สุดทุกอย่างในภาคนี้
ภาคนี้ถือว่าก็ใส่สุดครับเพราะว่าทั้ง production เอ่ยนะครับแล้วก็ ทีมนักแสดงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างหนักมากๆถือว่าผมว่าภาคนี้ค่อนข้างเดือดครับเดือดคิดว่าภาค2เดือดแล้วนะแต่มันคนละมุมมองครับภาค2มันเดือดในความเป็นแอคชั่นซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าภาค3เนี่ย
อืม
มันเดือดในที่นี้มันจะเดือดในเรื่องของความหลอนและความน่ากลัวด้วย
ถ้าหลอนถ้าสยองขนาดเนี้ยคนไปดูต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงอ่ะพี่ยักษ์
ผมว่าหลายๆอย่างคนดูอาจจะยังคาดเดาไม่ได้เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่า มันไม่ได้มีส่วนมาจากนิยายใช่ไหมครับไม่ได้มีส่วนรูปเล่มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวเนี่ยเราปูขึ้นมาเองนะครับผม ต่อเนื่องจากภาค2อะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่า คนดูน่าจะชอบภาคนี้นะครับแล้วเราก็หวังว่าคนดูจะรู้สึกว่าการได้ดูภาค3เนี่ย complete คำถามแล้วก็ complete ในความรู้สึกของคนดูด้วยเช่นกัน
เห็นภาคนี้ไม่ใช่แค่ในป่ามีลงในลงน้ำด้วยในน้ำอีก
ภาคนี้ทุกอย่างเลยครับถ้ำป่าแม่น้ำแควใต้น้ำ อยู่ในโรงเรียนบ้างอยู่ ถ่ายในสตูดิโอด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไปทุกที่
คือทุกที่ครับงบเยอะครับ
อ่างบเยอะ
พอภาค3มาแล้วไงครับ
เออ
เหมือนกับโอเค ทางทีมทางผู้มีอุปการะเขาก็ เปิดโอกาสให้ทาง production ได้เพิ่มเติม
อืม
ความสนุกความตื่นเต้นเข้าไปนะฮะใน part ของการถ่ายทำอะไรเงี้ย ก็เลยจะมีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจคนดูค่อนข้างเยอะสำหรับภาคนี้
รวมถึงซิกแพคเราด้วยก็จะตื่นตาตื่นใจคนดูเหมือนกัน
ก็ยังไม่ทิ้งครับแต่พี่คนเขียนบทก็ยังอยากให้ถอดเสื้ออยู่ดีนะครับ
เออ
แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันครับ
อ่า
คือจริงๆแล้วจะบอกว่า ทำไมผีชุดดำถึงได้จองล้างจองผลาญ ครอบครัวตัวยอมากๆนะฮะ ด้วยภาค3เนี่ยจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ในครอบครัวตัวยอเนี่ย เป็น กุญแจสำคัญมากๆสำหรับผีชุดดำ
ค่ะ
นะครับทุกคนมีเขาเรียกว่า อะไรเหมือนถ้าสมมติว่ามีปัจจัยแล้วกันมีปัจจัยที่เหมาะที่จะทำให้ผีชุดดำเนี่ยกลับมาหรือว่าผีชุดดำเนี่ยฟื้นขึ้นมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในภาค3เนี่ยจะบอกว่าคนดูจะได้เดินทางในการเรียนรู้รู้จักผีชุดดำเนี่ยมากขึ้นเพราะว่าเราจะมีการย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของผีชุดดำแบบจริง
อ่า อ๋อจะรู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไร
ๆใช่ครับใช่
เออเอาเมื่อกี้บอกว่าเขาเขียนบทเพื่อให้ถอดเสื้อมันยังไงคะ
บอกได้ประมาณนี้ <laughs> ใบ้มากไม่ได้อะไรเงี้ยตัวยักษ์เองเนี่ยก็ถือว่า คือมันมีเหตุผลให้ต้องถอดเสื้อโดนขึงมือขึงเท้าเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
หรือว่าจะเป็นกำไร
ภาคนี้ถอดเยอะไหม
ผมว่า
อยากให้เป็นกำไรคนดูอะไรแบบนี้หรือเปล่า
มันเห็นแป๊บๆนะแบบไม่ได้เห็นแบบอะไรมากไม่ได้โชว์แบบเป็นซีนแบบโชว์กล้ามหรืออะไรอย่างเงี้ย
อลังการ เออแต่หลายคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นซิกแพค 3D นะคะ
นะฮะภาคนี้ตั้งใจให้แบบพี่ยักษ์มีความตัวใหญ่ขึ้น ไซส์ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นครับ
ไซส์
เราต้องไปเพิ่มตรงไหนบ้างอ่ะกล้ามซิกแพค
ไซส์ ฮะ
ไซส์ซิกแพค
ใจเย็น
ใช่ครับไซส์ซิกแพคไซส์ตัวให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่า
เออ
อยู่ดีกินดีด้วยนะฮะ
ๆอ่า
ทำงานที่ไร่อะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลี้ยงดูอยู่กับน้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากเหตุการณ์ภาค2จบลงไปใช่ไหม
อ่า
ก็ให้ได้เห็นพัฒนาการของตัวละครหลายๆคน
ต้อง
ครับไม่ว่าจะเป็นหยาดด้วย
ต้องฟิตยังไงบ้างคะต้องฟิตยังไงบ้าง
กินเยอะๆครับ คือภาค1ภาค2เนี่ยผมแบบ โอเคมันค่อนข้างที่จะแบบตัวประมาณนึงอะไรใช่ไหมฮะภาค3เนี่ยต้องขุนตัวเองให้ทานได้เยอะขึ้นเข้าฟิตเนส ยกน้ำหนักให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่
Nadech เคยบาดเจ็บมานะคะเวลาเล่นซีนแบบแอคชั่นอย่างเงี้ยมันเรา save ตัวเองมากน้อยขนาดไหนเพราะว่า
จริงๆก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาครับแต่ว่า คือบางอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่าในฉากเนี่ยมันเกิดอะไรที่มันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย
อืม
ที่มันไม่ได้โอ้โหแบบ เป็นอันตรายมากๆหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่า
เราก็จะ carry on ซีนนั้นต่อไปนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราบาดเจ็บมากๆหรืออะไรที่มันเป็นอันตราย เกิดขึ้นกับเราเองหรือกับเกิดขึ้นกับ คนที่เล่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบรู้ว่า limit อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
มือที่เคยเจ็บตอนนั้นตอน
มือที่เคยเจ็บตอนนี้ก็ยังระวังอยู่แต่ว่าถามว่ามันไม่ค่อยได้มีผลเท่าไหร่ ในลักษณะของการต่อยอะไรที่มันแข็งๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ ซึ่งในการถ่ายทำเราก็คงต่อยนักแสดงด้วยกันจริงๆไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ยังไว้
ใช่มันก็จะมีมุมกล้องมีเทคนิคการถ่ายทำที่มันทำให้ safe ทั้งคู่ด้วยอะไรเงี้ย
มันแอบเสียวไหมอ่ะเออ
มีเผลออ่ะ
ไม่เสียวครับเลือดบ้ามันค่อนข้างเยอะครับเราก็อยากแบบเต็มที่อะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้รู้สึกว่ามันมาเป็นแบบ
อ๋อ กักกัก
ข้อจำกัดในการแสดงของเราอะไรเงี้ยครับ
มีเผลอไหมอ่ะใส่ไปสุดใส่ไปเต็มแรงแล้วแบบเอ้ยลืมว่าตัวเองเคยเจ็บ
ไม่มีครับยังไงก็ต้องเอาชีวิตรอดเพื่อที่ทีมงานจะได้ถ่ายวันต่อไปให้ได้
อยู่รอดปลอดภัย
<laughs> มันเกินไปก็ไม่ไหวครับเดือดร้อนคนอื่น
อ่ะถามไม่ได้ถามถึงคลิปเลยค่ะเมื่อคืน
เมื่อคืนนะคะ
อันนี้คือเป็นวิธีการออกกำลังกายอย่างหนึ่งหรือเปล่าในการเพิ่มกล้าม
อ๋อ เปล่าก็เห็นแบบในโซเชียลแบบมันมีคู่รักแบบดูไว้หลายคลิปแล้วแหละตั้งใจว่าจะทำแบบนี้มานานแล้วก็พอดีว่าโอเคเมื่อวานเสร็จงานเร็วแล้วก็
จริงอ่ะทำอะไรกัน
ว่างๆกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ทำอะไรสนุกๆกันอะไรเงี้ยครับ
เพราะก็มีคนแซวว่าคนมีคู่เขาออกกำลังกายกันแบบนี้หรออะไรแบบนี้
<laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่การออกกำลังกายหรอกครับมันคือแค่ทำอะไรแบบน่ารักน่ารักด้วยกันเฉยๆอะไรเงี้ย
แล้วน้องย่าหนักไหมคะดูเหมือนไม่หนักเลยอ่ะ
ไม่หนักแต่ว่ามันเป็นท่าที่ คือคนอยู่ข้างล่างอะต้องแบบ ต้องเก่งตลอดเวลาอะไรเงี้ย
หรือว่าปกติยกบ่อย
คือคนเห็นคนอื่นทำอะมันดูง่ายมากเลยแต่พอทำเองรู้สึกว่าโอ้ใช้ได้เลย
ซ้อมหลายรอบไหมคะ
ตอนเออ
สองรอบเอง
ตอนยก
สองรอบสบาย
โอ้โห
ไม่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 
แล้วพี่ย่าว่าไงบ้างคะแบบว่าพอเขาชวนพอเราชวนเขาอะไรเงี้ย
มาเล่นกัน
ก็ตื่นเต้นนะครับรีบแบบรีบเตรียมตัวกันเลยรีบแบบ
อ๋อ
ตั้งกล้องแบบดู reference อะไรเงี้ย
แล้วเด็กแข็งแรงเนาะ
ใช่ก็สนุกดีครับ
อ่ะจริงคือ
ปกติปกติเล่นกันแบบนี้บ่อยไหม เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวยกเดี๋ยวแบกเดี๋ยวจูบอะไรแบบนี้
ก็บ่อยนะครับบ่อยบ่อย บ่อยยิ่งถ้าแบบ ไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปแบบบรรยากาศที่มันแบบดีๆสวยๆงามๆอะไรเงี้ยเราก็ กระโดดโลดเต้นกันตลอดอะไรเงี้ย
ฝากถึงคนที่อยากจะ cover บ้างได้ไหมคะคู่รักหลายคู่เห็นเขาอยากทำตามนะ
ทำเลยครับ
ข้อเข่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากทำตามทำไง
ระวังเจ็บหลังก็พอแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็ระวังแฟนตก
เพื่อนเพื่อนแซวเยอะนะคะหมากคิมอะไรก็แซว
นะฮะ จริงๆมันจริงๆไอ้พวกคลิปพวกเนี้ยเราเห็นกันด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าใครอยากจะทำใครอยากทำอะไรใครอยากจะทำท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นวิธีแบบทำให้คู่เราแบบเออเติมเออกระชับ
กระชับรัก
มันสวีทมากขึ้นไหม
รักสวีทมากขึ้นอย่างนี้ไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างอีกหนึ่งอย่างแล้วกันครับผมที่ทำด้วยกันแล้วเราก็อยากจะแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เห็นด้วย
เรียกว่าเป็นการสวีทบนหลังนี้เหรอคะ
สวีท เรียกว่าเป็น ที่นอนของไอ้ย่าแล้วกัน
เอ้
ว้าย
อ๋อคือเราไปที่นอน
ย
ณเดชน์คือ
เลย
ที่นอนเลย
ยาย่าหรอ
ก็คือสละร่างให้เป็นที่นอนยาย่าเลย
ที่นอน
โอ๊ยตายแล้ว
อุ๊ยตายละ
แม่แก้วยังเข้ามาแซวเลยอะ
เออ
นะครับ
แม่แก้วบอกว่าโอ๊ยตายแล้ว
<laughs>
อืม
เป็นไงคะแม่แก้วแซวเขินไหมเอ่ย
นี่มี
แม่ก็แม่คงดีครับแม่คง happy
นี่มีคนอิจฉายาย่าแล้วตอนนี้
ณเดชน์ฝากเออ
ฮะ
มีคนอิจฉายาย่าแล้วตอนนี้มีที่นอนแบบณเดชน์เลย
ครับ ดีครับใครๆก็เป็นได้ครับคุณผู้ชายทุกคนครับ
ไม่ได้
อ่ะฝากถึงคนโสดนะคะหลายคนอิจฉาตาร้อนค่ะ
ตายแล้วค่ะเนี่ย
ครับ แนะนำให้ฝึก squat นะครับผมเยอะๆนะครับ
โอ้ โห
สะท้อน
แล้วเดี๋ยวคุณจะแบกคู่ครองคุณได้เองครับ
อันนี้ขอถามณเดชน์ค่ะสัมภาษณ์หมากคิมมาเรื่องแบบมีน้อง
อ่า
คนเหมือนแบบเขาแซวบอกว่าอยากมีน้องพร้อมณเดชน์ยาย่า
ผมว่าจริงๆก็เป็นความเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แบบ ถ้าเรา มีลูกอยู่ในเวลาที่มันใกล้เคียงกันนะ
อ่ะ
ผมว่า มันเป็นที่ปรึกษากันได้ไม่ว่าโอเคเราจะเป็นเพศชายหรือว่าเราจะเป็นเพศหญิงครับที่ มันก็คงมีเรื่องราวที่ผู้หญิงจะต้องแบกรับผู้ชายอาจจะต้องคอยดูแลอะไรเงี้ยครับ ผมว่าถ้ามีลูกใกล้เคียงกันอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดี
มีนัดกันไหมคะมีนัดกันไหม
แสดงว่าคุยกัน
ยังไม่มีนะยังไม่ได้แบบนัดกันเป็นจริงเป็นจังแต่ก็มีคุยคุยบ้างว่าเออแบบน่าจะปีหน้าน่าจะนู้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ ด้วยความที่ว่า ต่างคนก็โหงานก็เยอะกันด้วยอะไรเงี้ยทั้งหมากทั้งคิมทั้งผมทั้งย่าอะไรเงี้ยคือการ plan ที่จะมีน้องจริงๆเนี่ยมันก็เป็นรายละเอียดที่แบบสำคัญมากๆใช่ไหมครับที่ต้องคุยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราเองก็อยากจะ ปรึกษาคุณหมอด้วยอะไรเงี้ยครับให้มันแบบ ดีจริงๆให้มันแบบปลอดภัยจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่ถึงกับซีเรียสใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมีพร้อมกันล็อกคิวล็อกเป้าเลย
มี
คือไม่ถึงขนาดแบบจิ้มวันล็อกอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> ผมว่าถ้ามีไล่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 กันมันก็คงเป็นอะไรที่ดีครับเพราะอย่างเราเห็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยเหมือนภูผาขจาอย่างเงี้ยเวลาเขามีแบบเขาเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบ
มันน่ารักนะ
เป็นก็เป็น case study ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยน่ารักแล้วก็แบ่งเวลาให้ลูกแล้วก็แบ่งเวลาให้กับตัวเองกันด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าเราได้มีโอกาสที่จะมีน้องในเวลาที่มันใกล้กันอ่ะผมว่า ถ้าเราไปไหนมาไหนที่มันหรือว่าทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเนี่ยมันก็คงเป็นอะไรที่มันดีเพราะว่า
อ่ะจริง เคยคุยกับหมอหรือยังคะเรื่องนี้
ยังครับยังครับ ยังไม่ได้คุยเลยว่าแบบ
แต่เรียกว่าปีหน้าออกสตาร์ท
ปีหน้าเอางานแต่งก่อน จริงๆเรื่องลูกอะครับมันก็แบบ เราก็แบบคุยกันอยากจะมีกี่คนอยากจะมีเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ยมันก็คุยเป็นไอเดียอะไรเงี้ยแต่ถามว่า จะต้องแบบฟันธงเหยียบเท้าไว้เลยว่าจะต้องแบบมีหรือว่าอะไรเงี้ย ผมว่าผมกับย่าไม่ใช่อย่างนั้น
แสดงว่าคุยถึงขั้นกี่คนแล้วเหรอคะ
ก็วาดฝันกันไว้สนุกสนุกอะไรเงี้ยครับ
กี่คนดีคะ
มีตอนแรกก็บอกคนเดียวครับสักพักก็มาสองคนบางทีก็สามคนเราอยู่ๆก็คนเดียวอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปไปมาๆ อืม
ก็เราอยู่ในหนึ่งสองสามนี่แหละ
ใช่ใช่ ผมมันไม่ใช่คนแบกท้องพี่
อ่ะตอนนี้เรื่องงานแต่งเตรียมหมดทุกอย่างครบทุกอย่าง
<laughs> ก็ งานแต่งก็จริงๆอยู่ในยังอยู่ในขั้นตอน หลายๆอย่างด้วยครับเพราะว่า โอเคเรามี3งานใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ค่อยๆทยอย เติมเต็มช่องว่างในสิ่งที่เรา ขาดไปอยู่อะไรเงี้ยครับ เรื่อง detail งานเรื่องอะไรเงี้ยคือพอเราโยนให้ Wedding Planner ทั้งหมดเนี่ยเราก็สบายใจในส่วนหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวพวก deadline อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะมาสะกิดเราเองว่าเออถึงเวลาแล้วนะต้องเลือกการ์ดนะต้องอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้อืม
แล้วพร้อมหรือยังคะงานแรก
พร้อม100%ไหมยังครับยังมี detail อีกเยอะเลยฮะ อืม
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ